ยังคิดถึง
การจัดการมาตราส่วนแผนที่ Map Scale Management เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา สังเกตบริเวณขวามือล่างของโปรแกรม จะขึ้น Unknown Unit ซึ่งแสดงว่ายังไม่มีมาตราส่วน ที่แถบเมนูบาร์ ไปที่ View เลือก Data Frame Property จะได้หน้าต่างชื่อ Data Frame Property คลิกที่แถบ General ที่ช่อง Map and Display ให้เลือกเป็น Meter แล้วกดโอเค สังเกตที่บริเวณขวามือล่างของโปรแกรม จากที่ Unknown Unit จะเปลี่ยนเป็น Meter แสดงว่ามีมาตราส่วนแล้ว การกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ Define Projection เปิด Lab สิบเอ็ด จากนั้น Copy ชั้นข้อมูลชื่อเจ้าพระยา แล้ววางไว้ใน Lab สิบเอ็ด จะได้ชั้นข้อมูลชื่อเจ้าพระยา Copy จากนั้นนำชั้นข้อมูลเจ้าพระยา Copy เปิดใน Display Area ทำการเช็คค่าพิกัดของชั้นข้อมูลเจ้าพระยา Copy โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Property จะได้หน้าต่างชื่อ Layer Property ที่หน้าต่าง Layer Property เลือกแถบ Source สังเกตตรง Coordinate System ถ้าขึ้นเป็น Undefined แสดงว่ายังไม่มีพิกัดภูมิศาสตร์ เปิดคำสั่ง Define Projection โดยไปเปิดที่แถบ Arc Toolbox เลือก Data Management Tool เลือก Projection and Transformation แล้วเลือกคำสั่ง Define Projection จะได้หน้าต่างชื่อ Define Projection ที่หน้าต่าง Define Projection ช่อง Input Data Set or Feature Class เลือกเจ้าพระยา Copy ช่อง Coordinate System เลือกพิกัด ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม Zone เจ็ดสิบสี่ เอ็น กดโอเคเมื่อคำสั่งประมวลผลเสร็จแล้ว ให้ไปเช็คค่าพิกัดของชั้นข้อมูลเจ้าพระยา Copy โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลเลือก Property จะได้หน้าต่างชื่อ Layer Property เลือกแถบเลือกแถบ Source สังเกตตรง Coordinate System จะเห็นว่ามีค่าพิกัดแล้ว การแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์หรือ Zone Projection ไปที่ Lab สิบเอ็ด เลือกโฟลเดอร์ World แล้วเปิดชั้นข้อมูลชื่อ Country ที่ Display Area เสร็จแล้วให้เราลองเช็คพิกัดดู จากนั้นให้เปิดคำสั่ง Project โดยไปที่แถบ Arc Toolbox เลือก Data Management Tool เลือก Projection and Transformation เลือก Feature แล้วเลือกคำสั่ง Project จะได้หน้าต่างชื่อ Project ที่หน้าต่าง Project Input Dataset or Feature Class เลือกชั้นข้อมูล Country ที่ช่อง Output Dataset or Feature Class เลือกที่ที่ต้องการจะเก็บ ที่ช่อง Output Coordinate System เลือกระบบพิกัด ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วกดโอเค รอคำสั่งประมวลผลสักครู่ หน้าต่างก็จะแสดงผล การแปลง Datum Datum Transformation ไปที่ แล็บ สิบเอ็ด เปิดชั้นข้อมูลชื่อ Bangkok underscore Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม สี่สิบเจ็ด เอ็น ใน Display Area หลังจากนั้นให้เปิดชั้นข้อมูลชื่อ Province underscore ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น แล้วนำชั้นข้อมูล Province underscore ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น อยู่ใต้ชั้นข้อมูล Bangkok Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น จะเห็นว่าชั้นข้อมูลทั้งสองซ้อนทับกัน ให้ไปที่แถบเมนูบาร์ กด View เลือก Data Frame Property จะได้หน้าต่างชื่อ Data Frame Property เลือกแถบ Coordinate System กดที่ Layer เลือก Province underscore ดับเบิลยู จี เอส แปดสี่ ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น เลือกค่าพิกัด ดับเบิลยู จี เอส underscore หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม underscore zone underscore สี่เจ็ด เอ็น จากนั้นกด Transformation จะได้หน้าต่างชื่อ Geographic Coordinate System Transformation ช่อง Convert From เลือก จี ซี เอส underscore Indian underscore หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ช่อง Into เลือก Word backslash ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ จากนั้นกด New จะได้หน้าต่างชื่อ New Transformation ตรงช่อง Parameter ให้ใส่ค่า x สองศูนย์หก y แปดสามเจ็ด z สองเก้าห้า เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดโอเค กลับออกมาทุกหน้าต่างเมื่อคำสั่งประมวลผลเสร็จ จะได้ชั้นข้อมูลทั้งสองชั้นที่ทับกันสนิทแล้ว หากต้องการเก็บค่าพิกัดข้อมูล คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Bangkok Indian หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น ไปที่ Data เลือก Export Data จะได้หน้าต่างชื่อ Export Data เลือก The Data Frame และ การทำ Append เป็นการรวมข้อมูลรูปแบบหนึ่ง โดยไฟล์ที่เอามารวม คำสั่งจะเอาไปรวมกับข้อมูลต้นฉบับด้วย ทำให้ต้นฉบับเปลี่ยนแปลงไป ไปที่ Lab สิบสอง เลือก Data เปิดชั้นข้อมูลชื่อ แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปด ไอ วี และ แอล ยู ห้าศูนย์สามแปด ไอ ใน Display Area หลังจากนั้นเปิดคำสั่ง Append ออกมา โดยไปที่แถบ ArcToolbox เลือก Data Management Tool เลือก General เลือกคำสั่ง Append จะได้หน้าต่าง Append ที่หน้าต่าง Append ช่อง Input Dataset เลือก แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปด ไอ วี ช่อง Target Dataset เลือก แอล ยู ห้าศูนย์สามแปด ไอ ช่อง Schema Type Optional เลือก No underscore test เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค คำสั่งจะประมวลผลสักครู่ การทำ Erase ไปที่ Lab สิบสอง เลือก Geodatabase ชื่อ ปทุมธานี เปิดไฟล์ Soil และ Water ใน Display Area เปิดคำสั่ง Erase โดยไปที่แถบ ArcToolbox เลือก Analysis Tool เลือก Overlay เลือกคำสั่ง Erase จะได้หน้าต่างชื่อ Erase ขึ้นมา ที่หน้าต่าง Erase ช่อง Input Feature เลือก Soil ช่อง Erase Feature เลือก Water ช่อง Output Feature Class เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บงานไว้ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค โปรแกรมจะทำการประมวลผลสักครู่ เมื่อประมวลผลเสร็จ แหล่งน้ำก็จะถูกตัดออกไป การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ Reclassify ไปที่โฟลเดอร์ชื่อปราจีนบุรี แล้วเปิดชั้นข้อมูลชื่อ ปราจีน เดม สามสิบ เมตร ซึ่งเป็นชั้นข้อมูลแสดงความสูงของพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีใน Display Area เปิดคำสั่ง Reclassify โดยไปที่แถบ ArcToolbox เลือก Spatial Analyst Tool เลือก Reclass เลือก Reclassify จะได้หน้าต่างชื่อ Reclassify ขึ้นมา ที่หน้าต่าง Reclassify ช่อง Input Letter เลือก ปราจีน เดม สามสิบ เมตร แล้วกด Classify ที่หน้าต่าง Classification ช่อง Method เลือก Manual ช่อง Classes คือการเลือกจำนวนช่วง ส่วนช่อง Break Value คือการใส่ค่าที่ต้องการตามจำนวนช่วงที่เลือกมา เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดโอเค คำสั่งจะประมวลผลสักครู่ เมื่อคำสั่งประมวลผลเสร็จแล้ว จะมีระดับช่วงบอกอยู่ที่ ที โอ ซี และที่หน้าต่างก็จะโชว์อยู่ที่ Table of Contents